สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ะ สวัสดีด้วยจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่ด้วยจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะ
ไปหาพ่อไป ไปหาพ่อไปห้องแอร์ไปดิไปห้องแอร์เย็น ไปดูห้องแอร์เย็นไป ไม่เอา ไปอยู่ห้องตรงนี้มันร้อนไปห้องแอร์
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้พี่น้องเด้อ กดกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ นี่ บ้านเฮามันเป็นค่อยเป็นแสงสิ นี่พี่น้อง นอนสบจุกเข้าไปนอนที่เก่าแล้วนี่
ไม่ไปเหรอ ไปปะเนี่ย
สมจุกนอนที่เก่าแล้วเนี่ย สมจุกพอจะป้อนยาไปนึงหันพี่น้องป้อนแล้วก็รับเลยเนี่ยนี่จ้ะ ปล่อย แม่น้ำตาลกับมันแม่บุญรอดออกไปข้างนอกแล้วจ้ะ เขาห้นเขาห้องอยากออก พี่น้อง นี่จ้ะสวัสดีด้วยจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC นี่ เขาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ในด้วยจ้ะเด้อพี่น้องเลย ล้างบ้านอีกนะ โซ่กระโปรงลายเลยนะเนี่ย ตัวน้อยๆนั่นก็ เอาปอแอบแปะเนาะโอ้ยสลิดเนาะไอ้สมจีดเนี่ยเห็นนะตาฮักตาฮักเลยพี่น้อง ดำเกิง นี่ ถ้ากันนอนงอแงงอยู่บ่ ซุปนี่อยากออกคือกันนี่อยากออกอยากออก แม่บ่ปล่อย <coughs> พี่น้องเอ้ย เบิ่งคอยืดคอยาวยังพุ่นพุ่น พี่น้องเอ้ย เห็นนะ
ไม่นอนล็อกห้องเลย พอจบ
เบิ่งนกได้เห็นนกมา พากันย่างด้วยไล่ด้วยไล่ เนี่ย เห็นนกแล้วเพิ่นย่างด้วยไล่ด้วยไล่อ้าวย่าน เสียง เบิ่งอีหยังเบิ่งอีหยัง
มีน้ำไหนมีน้ำแข็ง ยาก
ส้มโอนี่ ตาล อยากเข้าบ้านนะ ออกไปแป๊บเดียว ผมสิลองเปิดให้เบิ่งว่าสิเข้าบ่ ไปละ ไปละ ต้องคอยปรับแสงพี่น้องเอ้ย นี่ ปรับแสงตลอด
แตกแล้ว ตีแม่งเลยลงมาตีแม่งเลย
แหงนดูอะไร แหงนดูเครื่องบิน
ขึ้นไป
มาแล้วนะ
ขึ้นไป
บ่ยอมเข้าบ้านค่ะ ย่างโอระเหยอวดเข้าไปทั่วอวดเข้ามา
ยังไม่เลิกยัง
นั่นจ้ะ
ไปเปิดแน่นอน ไป ไป ไปเปิดห้องแอร์นอนเออ ไป
เห็นนก
ไปกินที่ร้านดิ